ตะลุยกรุงเทพ สอง เดือนกับ jeon somi สวรรค์แห่งสตรีทฟู้ดและไลฟ์สไตล์สุดชิล สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูบรรยากาศสุดพิเศษ เมื่อซูเปอร์สตาร์สาว jeon somi ตัดสินใจมาใช้ชีวิต two months in Bangkok หรือการอยู่ไทยยาวๆถึง สอง เดือน คลิปนี้ไม่ใช่แค่การมาทำงาน แต่เป็นการมาสัมผัสเสน่ห์ของเมืองไทยในแบบที่คนท้องถิ่นยังต้องยอมแพ้ โดยเฉพาะเรื่องของกินที่คุณโซมีจัดเต็มแบบ no stand in เลยทีเดียวครับ เริ่มต้นเช้าวันพักผ่อนที่แสนสดใส คุณโซมีพาเราออกไปเดินเล่นแบบชิวๆเพียงลำพัง สิ่งแรกที่เธอพุ่งตัวเข้าหาคือกลิ่นหอมของไก่ย่างและหมูปิ้งริมทางครับ เธอมีความสุขมากกับการเลือกซื้อของกินเล่นที่ดูแสนจะธรรมดา แต่รสชาติไม่ธรรมดา โดยเฉพาะไก่ย่างที่เธอชมไม่หยุดปาก ว่ารสชาติเปรี้ยวหวานลงตัวสุดๆ แถมยังได้มิตรภาพน่ารักน่ารักจากคนขายที่ทักทายกันอย่างเป็นกันเองอีกด้วย ความน่ารักของคุณโซมี คือการพยายามสื่อสารและสนุกไปกับทุกอย่างรอบตัวจริง ๆ ครับ ความตื่นเต้นยังไม่จบแค่นั้นครับ เมื่อเธอได้ลองชิม กล้วยทอดและมันทอด ร้อนๆจากเตา เธอบอกว่ามันอร่อยจนน่าเหลือเชื่อ รสชาติหวานมันของกล้วยไทยทำให้เธอยิ้มไม่หุบเลยทีเดียว ต่อด้วยการลองชิมเครื่องในไก่ปิ้งและไส้กรอกอีสาน ที่เธอบอกว่ารสชาติคล้ายๆ กับซุนแดของเกาหลี แต่มีมิติของรสชาติที่ต่างออกไป ความสนุกของการเดินสตรีทฟู้ดสำหรับเธอ คือการได้ค้นพบรสชาติใหม่ๆ ที่คาดไม่ถึงในทุกมุมถนนครับ นอกจากการกินแล้ว คุณโซมียังแชร์เคล็ดลับการดูแลตัวเองในช่วงที่ต้องถ่ายงานสำคัญด้วยครับ เธอเลือกใช้ตัวช่วยอย่างการทำดีท็อกซ์เพื่อรักษาสุขภาพและผิวพรรณให้ดูสดใสอยู่เสมอ แม้จะตะล่อนกินของอร่อยไปทั่ว แต่เธอก็ไม่ลืมที่จะดูแลตัวเองจากภายใน ซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญของ Inner Beauty ที่เธออยากส่งต่อให้ทุกคนครับ การออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่เธอไม่ละเลย แม้จะอยู่ในช่วงพักผ่อน แต่เราจะเห็นภาพเธอไปออกกำลังกายเพื่อรักษาหุ่นให้เป๊ะปังอยู่ตลอดเวลา ไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ คือตอนที่เธอไปตามรอยร้านอาหารที่คุณแบมแบมแนะนำครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูส้มตำปูปลาร้าที่รสชาติจัดจ้านถึงใจ หรือตำข้าวโพดที่เธอออกปากชมว่าเหมือนทานข้าวโพดกับซอสรสเลิศ มันมีความนัว ความกรุบกรอบ และความสดชื่นผสมผสานกันอย่างลงตัว และที่สำคัญคือ ไก่ย่างหนังกรอบเนื้อนุ่ม ที่ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ จิ้มแจ่วนิดๆ คุณโซมีถึงกับบอกว่า นี่คือนิพพานของคนรักอาหารเลยทีเดียวครับ ในช่วงท้ายของทริป เรายังเห็นมุมรักสุขภาพของคุณโซมี ที่พาไปบุกซันชายมาร์เก็ตร้านขายสินค้าออร์แกนิกชื่อดัง เธอสนุกกับการเลือกซื้อนมอัลมอนด์คั้นสด อินทผลัมคุณภาพดี และขนมวีแกนต่างๆ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าชีวิตในกรุงเทพของเธอนั้นมีความหลากหลายมาก ทั้งการตามใจปากกับสตรีทฟู้ดและการดูแลสุขภาพอย่างเคร่งครัด ทริปกรุงเทพของ jeon somi ในครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การมาเที่ยว แต่คือการมาใช้ชีวิตอย่างแท้จริง เธอได้รับแรงบันดาลใจจากผู้คน รสชาติอาหาร และบรรยากาศที่ไม่มีที่ไหนเหมือน พัทยาและกรุงเทพในปี สองพันยี่สิบหก นี้ ยังคงเป็นจุดหมายปลายทางที่มอบความสุขให้กับทุกคนได้เสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม หากได้มาสัมผัสด้วยตัวเองแบบคุณโซมี รับรองว่าคุณจะหลงรักเมืองไทยจนไม่อยากกลับเหมือนเธอแน่นอนครับ